มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้า พระราชทานยศพลโทหญิง วราภรณ์ สิริวชิรภักดิ์ และอีก 6 นายค่ะ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระบรมราชโองการ ประกาศ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 10 และมาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกา จัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพลจำนวน 7 นาย ดังนี้ค่ะ 1. ว่าที่พันเอกพีรพัฒน์ เสือยัน เป็นพันเอก 2. ว่าที่พันโทหญิงวราภรณ์ สิริวชิรภักดิ์ เป็นพันโทหญิง 3. ว่าที่พันโทหญิงสิริมา พิศสุวรรณ เป็นพันโทหญิง 4. ว่าที่พันตรีฐกรศักดิ์ พรหมสาขา ณ สกลนคร เป็นพันตรี 5. ว่าที่พันตรีหญิง สิริพร ค่านนท์ เป็นพันตรีหญิง 6. ว่าที่ร้อยเอก วิษณุกรแก้วก่อง เป็นร้อยเอก 7. ว่าที่ร้อยโทสมศักดิ์ สุขศรีเด่น เป็นร้อยโท ทั้งนี้ลำดับที่ 1 ลำดับที่ 6 ถึงลำดับที่ 7 นั้น ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ลำดับที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม 2563 ลำดับที่ 3 ลำดับที่ 5 ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2563 และลำดับที่ 4 ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2563 ประกาศณวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2564 เป็นปีที่ 6 ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษา และขอขอบคุณสยามท็อปปิก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ